สวัสดีตอนดึกนะฮะท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้พี่เสือก็มาถึงโรงแรมณภาลัยแล้วนะครับผมนะค่ำคืนนี้ก็ นะมา เรียกว่าพักผ่อนนอนหลับนะฮะ พักผ่อนกายานะฮะหลังจากที่เดินทางจากจำปาดงมา ที่โรงแรมที่คุณลุงพักนะฮะที่ทีมทนายนะพักอยู่แล้วก็มีการแถลงข่าวไปตอนประมาณสัก สี่ทุ่มกว่าๆนะฮะแล้วก็เสร็จตอนประมาณห้าทุ่มแล้วก็ไปหาอะไรกินนะฮะก่อนที่จะมาถึงโรงแรมก็เที่ยงคืนพอดีนะฮะ โรงแรมนี้พี่เสือเคยมาพักแล้วครั้งหนึ่งนะเป็นโรงแรมขนาดเล็กนะฮะมีแค่ประมาณสักนะหกสิบเจ็ดสิบห้องนะทุกคนนะ สวยหรูน่าอยู่น่าพักมากเลยนะครับ เป็นเพื่อนของน้องโอ้สตอรี่นะฮะ โอ้บรรยากาศเขาสุดยอดมากเลยนะทุกคนนะครับเดี๋ยวพี่เสือจะพาไปดูวิวนะที่มองเห็นอ่าระเบียงนี่นะไปไป นี่ทุกคนดู นี่คือกลางคืนนะจะเป็นแบบนี้เนาะถ้าเป็นกลางวันหรือตอนเช้าน่าจะสวยกว่านี้มากเลยนะนะนั่งจิบกาแฟแล้วก็ชมนะบรรยากาศยามเช้านี่นะ จะเห็นว่าตรงหลังคาของเขานะฮะทุกคนดู ว้าวดูนมียอดโดมด้วยนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะพี่เสือจะนะถ่ายตอนเช้านะเก็บรวมมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอ้สุดยอดจริงๆนะครับ อ้าวนะฮะ อย่างแรกเลยนี่นะฮะต้องไปดูห้องพักของพี่เสือนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะ ได้ห้องพัก ชั้นที่สองนะฮะ เลขที่ออกแทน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  สองศูนย์เก้าโอ้เลขสวยแท้ อ่ะนะครับเปิดประตูเข้าไป โอ้โห เนื่องจากโรงแรมนี้ยังใหม่อยู่มากๆนั่นเองนะทุกคนเพิ่งจะเปิดมาได้เพียงปีกว่าเท่านั้นนะครับผม เป็นไงล่ะขาวสะอาดสดใสเลยนะทุกคน นะครับน่าอยู่มากๆเลยนะ เนื่องจากว่าพี่เสือนอนคนเดียววิธีแก้เขาทำยังไงฮะทุกคนใครรู้บ้างครับผม ถ้าเรามานอนโรงแรมที่เป็นเตียงคู่นะฮะ <laughs> พี่เสือมีเคล็ดลับนะฮะที่ เขาว่ากันว่าแบบนี้แหละนะฮะแต่เราไม่รู้ว่านะใครทำแบบไหนกันบ้างนะทุกคนนะครับอย่างแรกเลยนะ ให้เอากระเป๋าเนี่ยเป้ของใช้ส่วนตัวของเราเนี่ยนะฮะ วางไว้แสดงความเป็นเจ้าของว่าฉันคือเป็นเจ้าของเตียงทั้งสองเตียง <laughs> อย่างที่สอง เหรียญนะทุกคนนะฮะ วางไว้เลยซื้อเนี่ยนะฮะ ก็อ่านเจอในพันทิปเอ่ยในอ่าทวิตเตอร์เอ่ยเขาก็พูดกันอย่างนี้นะฮะในเพจใน Facebook ก็เคยเห็นเป็นประจำนะครับก็น่าจะเป็นทางเลือกที่นะง่ายที่สุดแล้วนะทุกคนนะครับสำหรับคนที่กลัว <laughs> ทีนี้นะครับพี่เสือเชื่อว่าทุกคนนะใครก็แล้วแต่เวลามาพักที่โรงแรมนะฮะ สิ่งแรกที่เราอยากจะไปสัมผัสอยากจะไปดูคืออะไรครับ ห้องน้ำนะฮะเราอยากจะรู้ว่าเออห้องน้ำมันสะอาดไหมน้ำมันไหลแรงไหมนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคนไปไปดูพร้อมๆกัน โอ้แต่ก่อนจะไปดูห้องน้ำนะพี่เสือชอบมากเลยดูกระจกนะฮะทุกคน กระจกที่เป็นจุดที่เราแต่งตัวนะเห็นไหมบานใหญ่มากๆนะฮะแล้วกระจกตรงตู้เสื้อผ้าอีกนะเห็นไหม ป๊อด มันโอ้โหมันสวยงามมันดูโอ้ทีวีจอใหญ่ด้วยนะดูดูทุกคนดูทีวีนะครับ แล้วก็มีนี่นะฮะ น้ำให้นะครับ นี่อะไรนะ cotton bud สบู่แชมพูนะฮะหมวกอาบน้ำโอเคนะฮะเป็นอของใช้ที่มาตรฐานโรงแรมทั่วไปอ้าว นะครับ พี่เสือลืมบอกราคานะฮะโรงแรมนี้นะถ้าเป็นเตียงคู่แบบนี้นะทุกคน คืนละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นเตียงเดี่ยวนะฮะที่เป็นเตียงใหญ่หกฟุตนะฮะ สามร้อยแปดสิบบาทโอ้โห คุ้มค่าน่าพักจริงๆใน นะบรรดาโรงแรมหลักร้อยในจังหวัดมุกดาหารจริงๆแล้วก็มีเยอะนะแต่ว่าที่นี่คือทางเลือกนะที่พี่เสือมองว่า สะอาดเนาะนะฮะไป ไปถึงนะจุดที่นะอยากจะให้ทุกท่านได้ชมนะฮะห้องน้ำนะฮะเปิดไฟยังเอาเปิดไฟแล้วนะทุกคนบอส ห้องน้ำกว้างมากเลยทุกคน โอ้โห ใหญ่จริงๆนะฮะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนี่นะฮะฝักบัวนะครับอ่ะนะมาทดสอบน้ำนะฮะเปิดดูซิโอ้ ไหลแรงดีมากเลยนะครับผม โอ้ อ่ะนี่นะครับ มาดูนะสายชำระเป็นยังไงครับสายฉีดก้นบางคนบอกว่าบางโรงแรมเนี่ยไปพักเขาไม่มีสายชำระหรือสายฉีดก้นให้ไม่ถนัดนะรู้สึกไม่ชอบเลยนะครับโอ้ <laughs> ไหลแรงจริงๆนะทุกคน เออ เอา เอาโอเค โอ้ชอบมากเลยนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นะโอ้ คุ้มค่าน่าอยู่จริงๆนะท่านผู้ชมนะครับผม อ่านะฮะแต่เดี๋ยวเราจะต้อง ปิดนะประตูนะเดี๋ยวแอร์จะนะไหลเข้านะครับผม เป็นไงครับท่านผู้ชมนะฮะ ที่พักหลักร้อยแอร์เป็นยังไงนะฮะ แอร์เย็นสบายนะฮะ โอ้ ดีจริงๆนะฮะก็มามุกดาหารคราใดนะครับ อย่าลืมนะครับมาพักที่นภาลัย โฮเทลนะฮะพี่เสือเกือบจะพูดคำว่านภาลัยคาเฟ่ถ้าใครรู้จักคำนี้นะฮะอายุต้องไม่ต่ำกว่าสี่สิบหรือสี่สิบห้าขึ้นไปนะ <laughs> เมื่อก่อนแถวบางนาดังมากเลยนะนภาลัยคาเฟ่นะฮะ โอ้โอเคนะฮะประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมนะก่อนจบคลิปนี้เดี๋ยวพี่เสือจะไปนอนนะโชว์ความเด้งดึงนะฮะ ของนะที่นอนหรือว่าเตียงนอนนะฮะของโรงแรมแห่งนี้นะว่าจะ โอ้โห ประทับใจน่าสนุกนะฮะ ดึงดึงขนาดไหนนะทุกคนไปไปเด้งพร้อมๆว่าแล้วก็หนึ่งสอง เห็นไหม นอนสบายมากๆเลยนะอ่ะทดสอบหมอนนะทุกคนความนุ่มของหมอนโอ้โห นะคาดว่า คืนนี้คงหลับอุ้ยนะฮะหลับสบายอย่างแน่นอนนะฮะเห็นไหมอะไรอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบเวลาไปพักโรงแรมนะฮะ ผ้าเช็ดตัวเห็นไหม นะขาวสะอาดนุ่มใหม่นะฮะไม่มีขุยเลยเห็นไหมครับทุกคนดู โอ้โห อ่ะนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเสือพาไปนะฮะฝากดูคลิปอื่นย้อนหลังดูโฆษณาให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม จบคลิปยังไงเนี่ย จะนอนจบเหรอ ต่อจากคลิปเมื่อคืนนะฮะท่านผู้ชมทุกท่าน นี่คือบรรยากาศยามเช้าตรู่เลยนะฮะจากนภาลัยนะฮะ โรงแรมในราคาเพียงหลักร้อยเท่านั้นเองนะทุกคนโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะฮะ กลางคืนเราก็จะเห็นแสง นะสวยงามนะครับอีกแบบหนึ่งตอนเช้าก็เห็นความสดใสนะโอ้ดูหมู่นก โบยบินนะครับ สวยจริงๆนะท่านผู้ชมดูนะฮะ เนี่ยเมื่อคืนเนี้ยถ้าใครได้ดูตอนต้นนะจำได้ไหมที่พี่เสือไป ยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ดูหรูหรามากเลยเนาะ อ่านะฮะคลิปนี้ก็จบจริงๆแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับ